ในยุคดิจิทัลที่เทคโนโลยีก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว และพฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงไปอย่างต่อเนื่อง องค์กรที่ต้องการความสำเร็จในระยะยาวจำเป็นต้องพัฒนานวัตกรรมอย่างสม่ำเสมอ การประเมินองค์กรนวัตกรรม จึงเป็นกระบวนการสำคัญที่ช่วยให้องค์กรสามารถวิเคราะห์ และปรับปรุงความสามารถในการนำนวัตกรรมไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำไมการประเมินองค์กรนวัตกรรมจึงสำคัญ การประเมินองค์กรนวัตกรรม ช่วยให้องค์กรสามารถมองเห็นภาพรวมของศักยภาพในการสร้างสรรค์นวัตกรรม การประเมินนี้ไม่เพียงแต่เป็นการวัดผลที่เกี่ยวกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือบริการใหม่ๆเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการประเมินวัฒนธรรมองค์กร การสนับสนุนจากผู้นำ และความสามารถในการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงอีกด้วย ดังนั้น การประเมินนี้ช่วยให้องค์กรทราบว่า พวกเขามีวัฒนธรรมที่ส่งเสริมการคิดค้นและการทดลองหรือไม่ มีการสนับสนุนทรัพยากรและการลงทุน ในด้านการวิจัยและพัฒนามากเพียงใด และมีการจัดการความเสี่ยงที่เหมาะสมหรือไม่ โดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติได้กำหนดกรอบการประเมินศักยภาพด้านนวัตกรรม โดยแบ่งออกเป็น สาม มิติใหญ่ ๆ ดังนี้ หนึ่ง ในมิติ Strategy ของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ เน้นการประสานกลยุทธ์ระหว่าง Innovation Strategy และ Business Process ขององค์กร โดยให้ความสำคัญกับการเชื่อมโยงระหว่างกลยุทธ์นวัตกรรมและกลยุทธ์ธุรกิจ เพื่อให้สอดคล้องกับทิศทางที่องค์กรตั้งไว้ การประเมินจะพิจารณาว่าการดำเนินงานด้านนวัตกรรมสามารถตอบโจทย์เป้าหมายขององค์กรได้มากน้อยแค่ไหน หากพบว่าการวัดผลไม่ชัดเจนหรือไม่สอดคล้องกับทิศทางที่ตั้งไว้ ควรมีการปรับปรุงเพื่อเพิ่มความสอดคล้องในการขับเคลื่อนนวัตกรรมขององค์กร สอง มิติในกระบวนการและผลลัพธ์ของการขับเคลื่อนนวัตกรรม จะมุ่งเน้นไปที่การประเมินคุณภาพและเวลา โดยจะพิจารณาว่ากระบวนการนวัตกรรมที่องค์กรกำลังดำเนินอยู่ในปัจจุบันนั้น สามารถนำไปสู่ความสำเร็จของโครงการนวัตกรรมได้มากน้อยเพียงใด กระบวนการนี้จะเชื่อมโยงกับผลลัพธ์ที่ได้จากนวัตกรรม ซึ่งจะช่วยวัดว่าการดำเนินงานมีประสิทธิภาพเพียงพอหรือไม่ สาม มิติกลไกที่ช่วยสร้างความเข้มแข็ง ที่ช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กระบวนการนวัตกรรมดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ประกอบด้วย บุคลากร การจัดการความรู้ วัฒนธรรมองค์กร และทรัพยากร การพัฒนาบุคลากรให้เก่งขึ้น ผ่านการแลกเปลี่ยนความรู้ และเรียนรู้จากประสบการณ์ จะช่วยสร้างไอเดียนวัตกรรมที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่างไรก็ตาม การมีบุคลากรที่เก่งเพียงอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีการส่งเสริมวัฒนธรรมที่รองรับการพัฒนานวัตกรรมด้วย การเตรียมความพร้อมด้านทรัพยากรเป็นสิ่งสำคัญในการขับเคลื่อนนวัตกรรมอย่างยั่งยืนในองค์กร ดังนั้น องค์กรจะต้องเตรียมความพร้อมในการอัดฉีดทรัพยากรในเรื่องของการขับเคลื่อนนวัตกรรมอยู่เสมอ ดังนั้น การประเมินองค์กรนวัตกรรม เป็นเครื่องมือสำคัญในการช่วยให้องค์กรสามารถรักษาความสามารถในการแข่งขันในระยะยาวได้ ในโลกธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การพัฒนาและนำนวัตกรรมไปใช้ ไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับความสำเร็จ การประเมินนี้จะช่วยให้องค์กรสามารถเตรียมพร้อม และพัฒนาไปในทิศทางที่ตอบสนองต่อความท้าทาย และโอกาสที่เกิดขึ้นในอนาคต และนี่คือรายการ Innovation Formula สูตรสำเร็จนวัตกรรมกับหัวข้อ Chief Innovation Officer Program สูตรความสำเร็จ เฟ้นหาผู้นำ หัวเรือแห่งการขับเคลื่อนสร้างองค์กรนวัตกรรม ติดตามได้ที่ NIAChannel